คุณผู้ชมครับ เย็นนี้ไปตลาดมาก็เลยได้เจ้านี้มานะครับคุณผู้ชม เป็นยำถุงละห้าสิบบาทครับ วันนี้มีหลายยำนะครับ ผมเลือกเป็นยำเล็บมือนางนะครับ กับหมูยอ ถุงนี้ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า มันได้เยอะหรือเปล่านะครับสำหรับยำห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราเอาจานมาแกะกันเลย คุณผู้ชมครับ เราแกะออกมาจากถุงแล้วนะครับ ข้างล่างแม่ค้าก็จะใส่กะหล่ำนะครับ ที่หั่นแล้วลงไปเพื่อเพิ่มปริมาณนะครับ อันนี้คือใส่ก้นถุงก่อนที่จะตักยำนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นเทคนิคด้านการตลาดของใครของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเราแกะออกมาแล้วหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับปริมาณก็แล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับ เราได้ยำแล้วเราแกะใส่จานแล้วนะครับ คุณผู้ชมเห็นหน้าตาไหมครับ หน้าตายำก็จะประมาณนี้แสงจ้านิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า รสชาติมันโอเคไหมนะครับ อันนี้คือห้าสิบบาทนะครับ เราจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ ขออนุญาตอ้าปาก อ้าปากกว้างไม่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวกินให้คุณผู้ชมดู รสชาติมันก็จะอร่อย
นะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมไปหาซื้อมาทานได้นะครับ ราคาถุงละห้าสิบบาทครับ
ก็จะได้ตีนไก่
ยั่วๆแบบนี้ครับ คุณผู้ชมมองเห็นไหมครับ ตีนไก่ก็จะยั่วๆแบบนี้ ก็จะกินแบบยั่วๆต่อไป อื้อหือ อร่อยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินให้มันหมดก่อนนะครับ วันนี้เราซื้อมาก็พอสมควรนะครับ <laughs> เราไปลองกินให้มันหมดนะครับ ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ